เวลามีคนถาม แต่ไม่รู้คำตอบ น้องๆ มักจะพูดว่า I don't know หรือเปล่าคะ I don't know I don't know มีวิธีอื่นอีกไหม ที่จะพูดว่าเราไม่รู้คำตอบ แน่นอนค่ะ วันนี้พี่โบมาบอกนะคะ 3 ประโยคที่สามารถเอาไปใช้ได้ ประโยคที่ 1 I have no idea ประโยคที่ 2 นะคะ I have no clue ประโยคที่ 3 นะคะ It's beyond me 3 ประโยคนี้นะคะเป็นประโยคที่ล้วนแล้วแต่บอกคนที่ถามคำถามเรานะคะว่าเราไม่รู้คำตอบ แต่สิ่งที่ดีที่น้องๆจะสามารถเพิ่มเติมไปหลังประโยคที่พี่โบเพิ่งบอกไปได้นะคะ ก็คือการที่น้องจะบอกว่า let me check for you นะคะ I have no idea let me check for you หมายความว่า อุ๊ย ฉันไม่รู้คำตอบนะ แต่เดี๋ยวฉันไปเช็ค พี่โบหวังว่าน้องๆ จะสามารถเอาประโยคเหล่านี้ไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บาย